มาได้เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้กุฏิพระนะครับซึ่งอยู่ติดกันถึง2หลังโชคดีที่ไม่มีผู้ที่บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาหลังจากที่มีการรับแจ้งจากสถานีตำรวจนะครับรับแจ้งจากด้านของวิทยุ
ค่ะ
191 ได้รับแจ้งว่ามีเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่กุฏิพระในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับหลังจากที่มีการรับแจ้งแล้วทางตำรวจแล้วก็คณะก็เดินทางเข้าไปที่กุฏิวัดวารินทรารามตำบลวารินอำเภอวารินชำราบซึ่งก็มีการประสานน้ำจากทั้งจากเทศบาลเมืองวารินชำราบและขอแรงสนับสนุนเพิ่มเติมจากมณฑลทหารบกที่ 22 ค่ายสรรพสิทธิประสงค์รวมแล้ว 10 คันเข้าไปในที่เกิดเหตุนะครับต้องใช้เวลากว่า 30 นาทีนะครับจึงสามารถสกัดเพลิงไว้ได้ภายที่เกิดเหตุพบเป็นกุฏิครึ่งปูนครึ่งไม้เก่า 2 ชั้น 2 หลังเชื่อมต่อกันก็พอควบคุมเพลิงได้แล้วก็ไปสอบถามจากพยานแต่คาดว่าเป็นกลางดึกนะครับคนก็จะนอนหลับไปแล้ววัดก็พระนอนเร็วนะฮะก็ไม่สามารถจะทราบเหตุการณ์ที่ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ที่ทราบคือว่าวัดนี้จะมีสามเณรจำวัดอยู่ประมาณ
ค่ะ
7 รูปเท่านั้นตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยก็มีการประสานกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนะครับเข้าตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อสรุปหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไปนะครับ
โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะไปดู